สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีคุณพ่อทุกท่านครับ มื้อนี้ก็ พบกับผมอีกแล้วครับเช่นเคยครับก็เอานกมาฝึกครับเอา นี่นะครับบักโฟยูนี่นะครับตัวเก่าตัวเดิมนี่แหละครับ ยังบ่ทันได้เสลยจากตัวอยู่กะเอามาฝึกก่อนแหละครับมื้อนี้กัน บรรยากาศก็ดีอยู่ครับถือว่า ก็ โอเคแหละครับ แดดแดดห่มห่มลมเย็นเย็น แต่ว่าค่อนข้างล้มพุ่นแหละครับล้มค่อนข้างสิแห้งแน่จะน้อยเนาะครับเนาะแต่ว่าก็ ว่าเป็นหยังครับเอานกมาฝึกกะมากับอาจารย์ใหญ่เฮาครับกับคุณพ่อสันครับสองคนครับมื้อนี้ก็ พ่อเฉวียนก็ติดธุระครับ พี่ขมีโทรไปกับว่ารับคุณพ่อยันก็ติดธุระอีกคือกันครับมื้อนี้ ทีมงานลอยล้อครับก็ มาแค่สองคนสำนันแหละครับก็ตอนนี้ก็ ยืนนี่นะครับเบิ้ง เดี๋ยวเบิ้งหาเสียงฟังเสียงนกป่าอยู่ครับเดี๋ยวหานกป่าฟังเสียงนกป่ากับบ่ทันเห็น ได้ยินเสียงขันจะค้ำนะครับกะ แต่ว่าได้หมองไส้แล้วครับนี่ครับ ถากไว้เรียบร้อยครับ ใส่เดินนี่นะครับโฮมนี่พร้อมกับ ได้บ่ได้กับจังหวะกันครับว่าถ้าได้เอานกมาหัดนะครับเนาะกะ หัดเรื่อยๆครับพี่น้องกะ หัดไปจนกว่ามันจะได้นกพุ่นแล้วครับ แต่กะ ถือ ถือว่าล้มอยู่ครับ จักสิคือว่าบุมื่อเนี่ยมันบ่มันเป็นลมๆยังไงบ่ครับกันบ่คือแต่ก็จะ สวนพอสันใหญ่นี้ครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับเนี่ยใส่นี่ละ เดินนี่นี่ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปใส่นกก่อนครับเดี๋ยวจังว่ากันครับผม เอาครับพี่น้องตอนนี้ก็ใส่นี่แล้วเรียบร้อยครับ ยังมาทัน เห็นนกป่าขันจักโตเลยครับ จากสิคือบ่บุเมื่อเนี่ย เอาครับเดี๋ยวมันโฟยูขันโยนหาแล้วแล้วไป ก่อนครับ มอไซค์จอดอยู่โฮมพุ่นแล้วเดี๋ยวสิไปหาพอสันพอสันใส่นกเรียบร้อยแล้วครับ ก็ เอาไว้นี่ประมาณนี้ก่อนครับเอา กล้องก็ จะเป็นใบใหญ่ครับ หนักครับพี่น้องไม้อันนี้หนักหนักครับเถอะทะใหญ่พร้อม แต่ว่าขอดีคือวันบ่ สนหางนกต่อล่ะครับ บรรยากาศมื้อนี้ บรรยากาศก็ถือว่าดีครับนั่น หันกติดถนนครับนั่นถนนก็อยู่หัน นกกระไส้นี่นะครับ ทั้งคันแท้ทั้งหมเลยครับมึงให้นะ คนบ้านเขาแล้วแหละครับแต่ว่ามีแต่หยา เอาครับพี่น้องกันไว้ประมาณนี้ก่อนครับแล้วเสร็จพอละไปหา พอสันเฮาก่อนบัดเนี่ย บรรยากาศ ลมครับเมื่อนี้ นี่ครับมากับอาจารย์อีกหนึ่งท่านพอสันเฮาเอาพอสันสวัสดีครับ <laughs> คือว่าละพอเฮาเมื่อนี้
คือว่าแหละเรื่องคุณลม
ล้มๆนะครับเนาะเมื่อนี้ ถือว่า เอาถือว่าเอานกออกมาเล่นไป
มาเก็บขอนแก่นมือ
โอ้คนเขียนขอนแก่นนะเมื่อนี้
เป็นจังไดเก็บขอนแก่น
ครับครับ ครับ พอสันใส่ไว้นั่นนะครับห่มมะขามห่มนั่นแล้วนั่น เอาแล้วเอานกกระโจมมาครับมื่อนี้ ก็ ตอนนี้ก็ยังว่าถ้าได้ยินเสียงนกป่าจักโตเลยครับ ล้มล้มอยู่ เบิ่งก่อนครับครับก็คือก็ต้องได้ง่ายไปเรื่อยๆแหล้วครับมื่อนี้ ครับก็นั่งรอมอไซค์เฮานี่นะ ครับมอไซค์ก็จอดอยู่นี่นะ กับผมผมก็ใส่นั่นนะผมบักซ้ำซานั่นผมนั่นนะครับ จากสิเป็นจังได มันก็ ย่างตอดหญ้าตอดหยังเล่นไปนั่นละ ก็ถือว่าได้เอานกมานี่แหละครับฝึกไปเรื่อยๆจนกว่ามันสิพุ่นละถือนกซะเลยพุ่นละ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้ยินเสียงนกป่าขันจักตัวเลยครับ บรรยากาศก็ดีครับแต่ว่าเสียที่ลมแห้งไปโพดครับเมื่อนี้ ลมแห้งอยู่จักหน่อยหนึ่งอยู่ ก็นี่ครับลองถามเบิ่งช่วงบ่ายๆค่ำๆ จักหน่อยแหละครับถ้าแต่ลมมันคอยก็เก่า เดี๋ยวจังไดก็คอยว่ากันครับเฮาเมื่อนี้ มาเนี่ยครับสองคน ครับ พอสันเฮานี่ครับ พอยันก็ติดธุระครับ ทีมงานลอยรอครับเมื่อนี้ <laughs> ทางคนก็ติดธุระเบิดเลยครับเพิ่นละมืออื่นมือฮื้อเพิ่นละครับพี่น้องเขาจะได้ พร้อมหน้าพร้อมตากันสีหลายๆเนี่ยก็บ่ได้นัดกันไว้นำหรอกครับเมื่อนี้ก็ ปุ๊บปั๊บเลยครับว่าจะออกมาก็ออกมาซื่อๆ อันนี้ครับเดี๋ยวก็ไปประมาณนี้ก่อนครับเดี๋ยวเฮาก็รอลุ้นไปก่อน เอาครับตอนนี้นกเขาต้นสะเดาน้อยแล้วพี่น้อง อ่านกผมอยู่ห่มนั่นละ นกป่าอยู่นี่ครับตอนนี้บินขึ้นไปแล้วครับ
สิลงไหนบ่ติ
ยังมาครับ ลุ่นกับฟาสันอยู่เลยครับเฮาเมื่อนี้ มันสิลงบ่ลงกับอีกเรื่องครับแต่ว่าเขาไปแล้วครับว่าหันก็เห็น นั่งเบิ่งกำลังนั่งคุยกันกับฟอสันอยู่ครับ บินเขาไปแล้วล่ะพี่น้องแต่ว่าหันบ่ทันได้ยินเสียงนกป่าเถียงครับ
อืมพอกันเลย
เอาครับ นกเอี้ยง
ที่มึงยังสิ
นกเอี้ยงนกเอี้ยง นกเอี้ยงกับบินขามไปขามมาอยู่นี่พี่น้องโอ้ถึงนกเอี้ยงสะก้อนซะละ บักสาลีกาดำอ่ะ เอาครับพี่น้องเดี๋ยวตอนนี้ถือว่าได้รุ่นแล้วครับได้รุ่นอยู่ นกต่อกำลังเหียกดึงเอาอยู่ครับตอนนี้แต่ว่านกฟ้าที่ลงบ่ลงก็ อีกเรื่องครับแต่ว่าตอนนี้นกฟ้า อยู่ในต้นสะเดาน้อยนะครับตอนเนี้ย เอาครับพี่น้องเดี๋ยว รอรุ่นไปน้ำกันครับเมื่อนี้ ล้มแน่ครับ ได้ว่าได้กับว่าได้ว่ากันครับเอ้าถ้าได้มาได้รุ่นซ้ำนี่ก็โอเคแล้วครับ ได้เห็นนกป่าเขาแล้วก็มีแห้งแล้วเมื่อเนี่ย เดี๋ยวรอรุ่นก่อนครับ เอาครับพี่น้องตอนนี้ลงแล้วครับ ลงแล้วแต่ว่ายืนนิ่งครับนกป่ายืนนิ่งมีแต่นกต่อบืนคูใส่ บ่ยางเลยครับพี่น้องบ่ยางออกแล้วก็บ่ยางเขาลงแล้วไปยืนอยู่ซื่อๆครับ มีแต่นกต่อคู คาดว่าน่าจะเป็นตัวแม่ มันอยู่ไกลพี่น้องพี่น้องบ่เห็นอาจจะบ่เห็นหรอกแต่ผมเห็นอยู่ เดี๋ยวรอเบิ่งครับเดี๋ยวว่ามันสิย่างเข้าไปถือบ่วงบ่ แต่ว่าถือหรือบ่ถือจังไดเดี๋ยว เอาให้พี่น้องเบิ่งชมน้ำครับแต่ว่าผมคาดว่ามันจะเป็นนกแม่แหละครับมันลงไปแล้วมันยืนอยู่ซื่อๆครับ บ่ยางเข้าหานกต่อแล้วก็บ่ยางออกเลยครับ ลงไปแล้วก็ยืนนิ่งโอ้นั่น บินแล้วครับ โอ้บ่แม่นแล้วครับ ตื่นออกมาแล้ว นกแม่นะครับ เอาครับว่าคือแล้วล่ะนกแม่ ผมว่านกแม่ละบินตื่นออกมาแล้ว ลมแห้งโพดครับ บินมาสองตัวก็ ลงตัวหนึ่งตัวหนึ่งลงแล้วขึ้นครับพี่น้องอีกตัวหนึ่งบินเข้ามาน้ำก้นก็ เถียงใส่กันนิดเดียวแล้วก็ เงียบ จากว่าไปทางไหน นกต่อกับยางเสียหน้าเสียหลังอย่างนี้มันของบ่วงเจ้าของกูครับ ง่ายแหละครับพี่น้องง่ายนี้แหละ ล้มแห้งโพดครับบ่คือละ บินเข้านี่นะครับเมื่อกี้ตัวหนึ่ง ไปแล้วครับนุ่น โอ้ไปแล้วครับ ปุ่นลงทางปุ่นเมื่อกี้ บรรยากาศก็ดีอยู่ครับแต่ว่าเสียที่ล้มแห้งปวดพี่น้อง คันบ่ล้มสิพอดีอยู่ เอาไปออกไปให้มันเบิดเบิดไปแล้วครับตัวนึง นั่นไปแล้วครับตัวนึงนั่น บ่มันครับ ไม่คือไม่คือ นะครับ ต่อกับขันกากากอยู่นี่นะครับ เอาครับกัประมาณนี้ก่อนครับหลังนี้เดี๋ยวผมย้ายหาหม่องใส่ไม้กับพอสันก่อนครับ ครับพี่น้องหลักที่สองกับใส่นี่นะเฮามื้อนี่ ก็ตากแดดครับแต่ว่าแดดอ่อนแล้วตอนนี้ครับว่าเป็นหยัง นะครับกาวานมาเขาต้นนี้ละ เสียงขันอยู่หันอยู่ครับ พี่น้องคนนั้นเอาเดี๋ยวยางไปหลีดให้ปลาอยู่ค้าพุ่นนะครับนกตัวนึงอยู่หันละ ใช่ไปนี่นะเอาเอาพี่น้องก็ รอเบิ้งครับนี่ครับตอนนี้ก็แดด แดดอ่อนแล้วครับนี่ แดดยามแลงครับแดดบ่ฮ้อนครับแดด บ่ายแก่ๆแล้ว นี่ครับขันอยู่นี่ นี่ครับนก ลามสั้นๆครับลามยาวอะไรครับ ผม เอาพี่น้องเดี๋ยวค่อยรุ่นเบิ้งครับเฮาบาดเนี่ย นะครับตัวหนึ่งไปแล้วไปแล้ว อืมไปไกลแล้วครับตัวนั้น เอาครับพี่น้องเดี๋ยวเอาไว้หนีก่อนครับแล้วค่อยไปรุ่นเบิ้งเฮามันคือบ่มื้อเนี่ยลักสุดท้ายนะครับ ได้บ่ได้ก็สิเก็บ บาดเนี่ย ครับตอนนี้นกลงแล้วครับพี่น้อง ลงไหนาครับ บ่มีท่าทางว่าสิขึ้นไปกันแท้เลยลงเหียกอยู่ไหนาพุ่นนะครับ ผมใส่ไปกันแท้ บ่ยางเลยครับพี่น้องเหียกอยู่ไหนาอย่างเดียวเลย ก็พอได้ลุ้นอยู่ครับเดี๋ยวลองเบิ่งได้บ่มื้อนี้เฮา หลักนี้หลักสุดท้ายแล้วครับกันว่าได้ก็หนี นี่ครับ นกต่อผมดำๆไม่หันครับ ครับนกปลาอยู่ไหนาครับ นั่นแหละครับนกปลา นกต่อกับนกปลาอยู่ไกลๆกันครับแต่ว่า นกปลาบ่ขึ้นไปเลยครับ เอาครับเดี๋ยวไอ้นี่ก่อนครับเดี๋ยวลุ่นเบื้องต่อไปครับมันดีได้บ่เฮาอ่ะ เอาครับเมื่อนี้ก็ ประมาณนี้นะครับประมาณจ้อย ลงจะอยู่ขังให้นะครับ ขนาดใส่บ่วงสามหัวเลยนะครับหัวหนึ่งสองหัว หัวที่สามผมใส่นี่กันยางมาบ่ฮอด นะครับถึงหมาดำกับพองกัน ไอ้ หมาครับพี่น้อง เสยเลยครับ หมากับพ่อหมาครับเอา นกกับ พ่อนกกับประมาณนี้แหละครับพี่น้องกัน นี่แหละครับคลิปนี้ก็ที่ขอจบไปเพียงส่ำนี้แหละครับคำแล้วครับพี่น้อง พอสันกับเข้าบ้านก้อนแล้วว่ามีธุระกัโทรบอกกันแล้วกัเข้าบ้านเลยแหละครับกั เอาครับเมื่อนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้เฮ็ดคลิปด้วยครับก็ขอบคุณทุก กำลังแรงใจครับ ผู้ใดที่เข้ามาชมมาลุ้นน้ำก็ขอบคุณหลายๆครับกับ มื้อนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ